มีแฟนที่ดีตัวเราดีหรือยัง อยากได้สามีที่ดีภรรยาที่ดีตัวคุณดีหรือยัง อยากเป็นพ่อแม่อยากมีลูกที่ดีเป็นพ่อแม่ที่ดีหรือยังคะลูกตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านหนังสือเคยอ่านหนังสือให้ลูก ดูหรือยังเคยนั่งอ่านหนังสือเป็นจริงเป็นจังไหมไม่ใช่ว่าโอ้แก่ดักดานอะแก่ดักดานเธอจบมาก็แม่งไม่อ่านหนังสือแล้วแล้วก็ไปบังคับให้ลูกท่องจำในสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ในสังคมปัจจุบันอะ แล้วก็บอกว่าตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจอ่านหนังสือตัวเองไม่เคยอ่านเลย อย่าห้ามลูกทุกอย่างแต่ตัวเองก็ทำ แบบนี้ค่ะอยากให้ลูกทำอะไรอยากให้แฟนยังไงเราอยากเป็นอะไรเราต้องเป็นสิ่งนั้นให้ได้ก่อนที่เราอยาก เพราะฉะนั้นความอยากคือเป้าหมายของชีวิตแหละอยากได้ลูกที่ดีเป็นพ่อแม่ที่ดี นะคะอยากมีพ่อแม่ที่ดีวันนี้คุณก็ต้องทำให้พ่อแม่เห็นว่าพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันกำลังจะพาทิศทางของครอบครัวไปทางไหน แบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะมันมีแต่ผลลัพธ์ถ้าวันนี้คุณจะกลายเป็นคนที่อยากและมีคุณภาพอยากเป็นสิ่งที่ดีอยากคือเป้าหมายของชีวิตแต่อยากมันจะเกิดขึ้นเป็นความจริงได้ต่อเมื่อคุณต้องใช้24ชั่วโมงของคุณแต่ละวันสอดคล้องไปกับเป้าหมายชีวิตของคุณจริงๆไม่ใช่อยากไปวันๆแล้วก็ คือเป้าหมายอยู่ฝั่งซ้ายแล้วออกจากบ้านปุ๊บเลี้ยวขวา นึกออกป่ะคุณไม่เคยทำอะไรสอดคล้องกับเป้าหมายหรือสิ่งที่คุณอยากเท่ากับคุณเป็นคนเพ้อเจ้อไปวันๆและ